สิมีตัวแทนอยู่เจแม่พ่วงฟ้าผู้ลงแทนเด้อบาดเด้อ
ปั้นไว้ทาแล้ว
สิปั้นไว้ให้เด้อ ว่าสิปั้นไว้ให้เด้อ สิปั้นแม่พ่วงฟ้าเด้อบาดนี้เด้อ ปู่ใช้
ตัวแทนบ่จ้ะ
เสียไปไว้ลานพญานาค
คันออกตัวนี้เด้ เพราะว่าสิปิดตำนานปู่เขมร สิเปิดแม่พ่วงฟ้าขึ้นแทน
จ้า
ธุเด้อ
ปู่อันลูกมาที่หลังอันที่ว่ารางวัลที่หนึ่งผู้ใดก็ได้
เออ ฮะ
ที่ปู่ว่าอันเลขร้อยมาหกตัวนะแม่สนใจอยู่เลยนี่
โอ้ยอันหกตัวนั่นบอกให้หมู่เพิ่นซื้อไว้หมู่พระเพิ่นนี่ล่ะซื้อไว้แล้วก็สัญญากันว่าสิบ่บอกผู้ใดนะ
งวดนี้บ่จ้ะ
แม่นงวดวันที่ 16 มีนานี่ล่ะ มันลอยมาคือจังแม่ควงฟ้ายกเลยมันเป็นสีนั่นเลยลอยมาหยุดจึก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 ไปเลย
พระเพิ่น
เออมันลอยมาหยุดหยุดหยุดอย่างนี้
สาธุ
มันลอยมาหยุดจังซั่นเออแต่มันเป็นเลขหกตัวมันลอยมาแบบนั้นเลย
จ้า
อ่ะมันลอยมาแบบนั้นเลย
แต่ว่าหันบ่ตรงของเฮา
ทางบ่ตรงเออ
ไปตรงของเพิ่น
อ่า
เพิ่นเป็นพระเพิ่นสิมาเอาไปสร้างวัดบ่ปู่
บ่คือปู่นี่บอกเพิ่น
เออบอก
ปู่นี่เป็นปู่เป็นผู้นิมิตปู่บอกเพิ่นไปแท่งลอตเตอรี่ไว้ก็ได้บอกเพิ่นไปที่ลอตเตอรี่ไว้ครับมันออกตัวนี้คันตั้งแต่ได้เต็มพิกัดนั่นก็คือ60ล้าน
จ้า
เพิ่นว่า60ล้านแต่สิถวายปู่นี่6ล้านเพิ่นว่าเออเพิ่นได้ว่าห้ามบอกผู้ใดเด้อเลขตัวนี้ครับผมสิบ่บอกผู้ใดก็ได้วาจั่งซี้นะ
รับปากเพิ่น
รับปากกันไว้นะ
60ล้าน
เออเพิ่นสิให้6ล้าน
ปึกว่าไงเพิ่นได้เนาะคันหาได้คือหกตัวเป๊ะ
อืม
เพิ่นสิให้จักล้าน6ล้าน
เพิ่นสิให้6ล้าน แต่คันมันออกตัวนี้ปั๊บนี่แต่เฮาจังค่อยมาคันมันออกหกตัวนี้จังค่อยมาเพราะมันสิขวางอยู่นี่เบิดล่ะล้วน
มันสิฮู้บ่เนาะบาดถือผู้เดียวเลยเนาะ
เออ เออ
อยากฮู้แต่ว่า
นี้จ้ะ
เออ
ตัวท้ายสุดมันตัวใดปู่
บอกบ่ได้เฮ็ดจังได๋ก็บอกบ่ได้เพราะว่าสัญญา
ตัวท้ายก็ยังดีเนาะ
มันก็บอกแล้วเนี่ยนี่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 
สัญญากันแล้วว่าสิบ่บอกผู้ใดตัวนี้คันมันเป็นจังบุญก็ให้เพิ่นถือเพราะว่าเฮาสิได้ปัจจัยนำเพิ่นมาสร้างนะ
จ้า
ท้ายสุดในหันมี
ทุกคนก็ได้มาสร้างคือกัน แต่ว่าก็แต่อยู่ในหันก็ถูกแล้ว983น่ะมันก็ถูกแล้ว983น่ะ
จ้า
เก่าเลย
983น่ะมันถูกแล้วเลขนั่นน่ะ
อืม
แต่อันหกตัวนี่จักสิแม่นตัวที่นิมิตฝันนี่แม่นแม่นหรือบ่แม่นก็บ่ฮู้จัก
จ้า
แต่ว่าตัว983ก็ถูกแล้วล่ะหรือมันสิหลุยมา983ก็บ่ฮู้จักหรือมันสิหลุยไปตัวหกตัวนั้นก็บ่ฮู้จัก
นี่แม่คงฟ้าสิอยู่ข้างฟ้าบ่เนาะ
จะเป็นแม่ข้างฟ้า
บ่แม่ข้างฟ้าบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ได้สิได้รางวัลที่หนึ่ง
ไปจูบต้นไม้ต้นหนังมื้อนี่
ฮะ
ไปจูบต้นใดมื้อนี่
พ่อจูบน้ำข้าง
ต้นหยังบ่อยู่
ต้นมะกอก
ต้นใดมื้อนี้
โอ้ยต้นมะเหลื่อม
จักต้นหยังบ่
เออต้นมะเหลื่อมนั้นสิเหลื่อมสิใสไปต้น
ปู่สิเปิดตำนานใหม่แม่
แต่ว่าอันปู่983นี่ปู่ได้มาจังใดก็
983นี่เพิ่นมาฮ้องบอกนี่
ฝัน
ฝันเพิ่นมาฮ้องบอก เพิ่นบอกว่า983เพิ่นว่าเลยว่างวดนี้ถืกอีกงวดนี้ถืกอีกเพิ่นว่าอยู่สามเทื่อเพิ่นก็ย้ำตัวเก่าน่ะความฝันอันเก่า983แม่นเพิ่นว่างวดนี้ถืกอีกเฮาก็มั่นใจคือเพิ่นน่ะเนาะ
ค่ะ
กับเพิ่นก็มาบอกเฮาอยู่ตลอด
เฮ็ดจังไดสิได้สร้างวัดนำเนาะคันออก21เบิกทราบก็สิได้สร้างอยู่ดอกกับออกสามตัวเด้อ983 จำบ่ผิดว่าแม่นซื้อไว้บ่บุนี่
ไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง แต่ อ่า แต่ ว่าตัวนี้ก็รับปากกันไว้แล้วก็เลยบ่อยากบอก
อืม
อ่า
จักแม่นซื้อไว้บ่ 983พัน
มีโทรศัพท์บ่เบิ่ง
นั่นแล้วข้าไปรับปากไว้แล้ว
ไปเบิ่งอีกอยู่ แต่ใจซื้อได้แต่ว่า21ไงล่ะปู่บอกหนูฟ้าวซื้อมื้อนั้น
ไปซื้อไว้ ไปซื้อไว้โลด21
ถ้ามันออกไอ้เด้อนี่สิให้ 10,000ได้คันออก 21น่ะ
อ่า อ่า
ถวายสร้างกุฏิเนาะปู่เนาะ
อ่า อันสามตัวก็ไปซื้อไว้
จังว่าอัน
จ้ะ
อืม
ถามตัวจักซื้อบ่ซื้อเดี๋ยวไปเบิ่งอีกรอบแต่ส่วนแต่หนูซื้อน่ะ21
อืม อ่า
ปู่ว่า21มื้อนั้นว่า
คัน
ซื้อเอาเลยเพิ่นว่าก็เลยซื้อ
มันเคยเป็น มันเคยเป็นคันปล่อยไทยออกลาวปั๊บมันเคยเป็น
อืม
จ้ะ
ตลอด
มันสิออกนำกันเลยเนาะปู่
อืม อืม
คืองวดไปสวดอยู่บนนั่น ไปสวดอยู่บนบ้านนาเศร้าไปขวดสวนฟ้าขวนฟ้าพา
อืม
ขวนน่ะ ให้เขาเจ้า
ตะกี้อัน
453แม่นบ่มันออก453มันออก53ก่อนเลขลาวไปออกเลขไทยอีก453งวดนี่
อัน
เขาเจ้าก็ถือเป็นแสนน่ะจังว่าได้หลังคาลงทั่ว
ผานไถน่ะแต่กี้มีอยู่เด้บาดนี้อันมีผู้มาทวงว่าบ่ดีว่าซั่นเลยเอาให้ไปถวายวัด
อ่า อืม
ผานไถโบราณน่ะ
ไปถวายวัดใดล่ะ
อืม
จื่อบ่ได้แต่ให้เข้าไป่แล้ว
นี บักศพไทยมันเป็นจังซี่เดี๋ยวสิ
ก็ซั่นรู้ว่าสิเอาเลขได้ก็สิเอามาให้เก็บไว้
เอามาให้เบิ่งบักศพไทย
<laughs> แต่กี้บ่ได้เฮ็ดเลขจักเที่ยเนาะ เออโอ้ยเสียดายแม่แม่ผานบักใหญ่หนึ่งได้ เอาไปให้ผู้ใดบุบาทนี่เบิกทรัพย์ก็ได้ผาน
เก่า
ปู่ไปเอามาเบิ่ง
ไถ
บอกปูนเก่า
เอาปู่เพิ่นคือเพิ่นไปเอาผานไถมาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง
983 ไปเอาพานไถเก่ามาให้เบิ่ง
เห็นบ่เอาเบิ่งนำกันพี่น้อง
เก่าก็มีไปเฮ็ด
ถามปู่ถ้าถาม
อันเตารีดเฮ็ดได้
ปู่เขมรเนาะค่ะเนาะ
ได้เตารีดน่ะ
วัดป่าเด้อจ้ากำลัง
เตารีดมีอยู่
เตารีดอันเก่าๆ
สร้างมื้อนี้ เบิกทรัพย์ก็มาตั้ง
เออนั่นน่ะ
เป็น
สัจจะว่าสิ
ปู่แล้ว
ใส่ทาน
แนวทางปู่เขมรเนาะค่ะ
เออ
นี่
จ้ามากับอันแม่พ่วงฟ้า
หมอเก่าก็มี
แม่
แม่น
เพิ่นสิสร้างกุฏิ
มันสิสร้างกุฏิใหม่ตอนนี้อั่นบ่ทันแล้ว
เป็นจั่งใดเลขสุดนี่เจ็บท้องเลยเด้
เฮ็ดท้องเขามาท้องเทียด
นี่อันนี้สวดเห็นบ่
โอ้มาแล้ว
เมื่อนั้นก็ไป
นี่เอิ้นบักศพไทย
โอ
นี่ล่ะบักศพไท้ย
ปู่คือบ่สวดให้
โอ้
ปู่ไปเอา
แน่ซั่น
ยไถนา
บักซบไถ
น่ะ
ตะกี้ได้น้อยๆอยู่
บาดเด้อแบบนี้ล่ะหนูมี
ก็จั่งซี้ล่ะ
นี่อันบักศพไทย อันนี้เอามาสวดแล้วนี่ถือให้เขาเจ้าถือไปแล้วนี่ช่วงนั้นนี่ล่ะ
โอ้ถูกไปแล้ว
อื
นี่งวดไอ้575เนี่ย757นี่ตัวนี้
ม
บ้านนี้บอกบุญให้ได้บ่บอกบุญ
สวดให้เขาเจ้า
อ
เก่า
บือกกูมัน
ม
บัด
บ่จะถึงปานใด
โอ้เพิ่นเอาเลขไปแล้วมัน
บ้านนี้เตารีดให้ได้บ่เตารีด
งวดที่มันออกปีกายปีก่อนบ่ไอ้ 575นี่
นี่เพิ่นเอิ้นศพไถเนาะ
เตารีดให้ได้บ่ค่ะ
อ๋อบอก นี่แหละผ่านไถ
ศพไทยโบราณ
เออ
ผมเรียกผ่านไถ
ไถ
อืม
ที่ผมถาม
อยู่
อืม
ปูนั่นนะ
บ้านตะกี้ไถนาอยู่
ซุมนึงมันเป็นเหล็กคันมันเป็นขางสิได้ซุมนึงเป็นเหล็ก
ไถนาอยู่ไถนาอยู่
ค่ะ
อืม
สมัยกี้ๆเนาะ
เออ
บ่เคยเห็นจักเที่ยเดะนี่
อาจารย์
เกิดบ่ทัน
เอาอันเขาเอา
<laughs> เกิดบ่ทัน
วาง
กล้วย
ไอ้
เตารีดเด้
ไถ
ไอ้นี่ก็ไปใส่
เตารีดเตารีด
ล่ะ
กับไม้แล้ว
ทานเด้
ฮะ
ไปคล้องหลังควายให้คว
เตารีดทาน
โอ
ายไถนั่นนะ
เตารีดใส่
้
เตารีด
ตรงเนี้ย
ทาน
มันต้องมีถ่านพร้อม
มีถาดอยู่
มีบ่แม่อุดรเอา
อืม
มี
มาค่ะแม่มา
อยู่ไสเอา
ถาด
ให้ปู่
มานำบ่นี่
อยู่อย่างตัว
สวด
อืม
มีไก่ด้วยบอก
เฮ้ยงวดหน้างวดหน้าเอามาปู่สวด
งวดหน้าเอามาให้เลาสวดให้
มีอัน มีหมองห้าว่างทานนั่นแหละ
เออ
เพิ่นถาดห้องทาน
มีหมองว่างทาน
อืม